เคยไหมครับทำอะไรที่โคตรจะไม่มีประโยชน์จนสุดท้ายชีวิตเกือบจะพังเพราะมันแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่น่าเชื่อเลยครับประสบการณ์ตรงนั้นกลับกลายเป็นอาวุธชั้นยอดที่ทำให้ผมใช้ชีวิตได้อย่างดีหลังจากนั้นเป็นต้นมาอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมรำลึกได้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือสมัยที่ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยพวกเราเนี่ยเป็นพวกที่แบบเล่นทุกอย่างนะแทบจะไม่เรียนเลยอยู่ในหอเราเล่นทุกอย่างเล่นเกมอ่านการ์ตูนเล่นไพ่เล่นนู่นเล่นนี่เล่นโกะเล่นหมากล้อมนั่นนู่นนี่ หนึ่งในกิจกรรมที่เล่นกันบ่อยมากก็คือสิ่งที่เรียกว่าไพ่จับหมูถ้าใครไม่เคยเล่นไพ่จับหมูเนี่ยก็จะจินตนาการง่ายๆว่าเราใช้ไพ่แหละครับแต่มันเป็นเกมที่ต้องใช้กลยุทธ์กันเยอะเกมที่ต้องใช้สมองความจำเยอะแล้วก็เป็นเกมที่จะต้องใช้กลยุทธ์ในการเล่นกับเพื่อนทั้ง4คนเป็นการเล่น battle กันด้วยไพ่ของคน4คนนั่นเองนะฮะผมคงไม่ลงรายละเอียดว่ายังไงแต่ว่ามันคือเกมกลยุทธ์ไม่ใช่เกมที่ใช้ดวงเฉยๆแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามไอ้เกมกลยุทธ์เนี้ยมันสนุกเพราะว่า มันมีเกมกลยุทธ์ด้วยและในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็ใช้ดวงบางส่วนด้วยมันใช้การร่วมมือกับเพื่อนบางส่วนด้วยบางครั้งทุกอย่างมันเกมเปลี่ยนได้ถ้าเราร่วมมือกับคนข้างๆจาก4คนถ้าร่วมมือกับคนข้างๆคือมันเหมือนเกมชิงไหวชิงพริบอารมณ์เหมือนสามก๊กนิดหนึ่งว่าไม่ได้ใช้แค่การกลยุทธ์อย่างเดียวใช้ดวงนิดหน่อยด้วยใช้การร่วมมือกันนิดหน่อยด้วยใช้การแบบว่าวัดใจด้วยบางครั้งคือมันมีทั้งทางด้านแบบวัดใจมีทั้งทางด้านสมองมีทั้งทางด้านแบบความร่วมมือมีทั้งทางด้านการบลัฟกันเกมนี้มันเป็นเกมเหมือนเกมกลยุทธ์ที่สมบูรณ์แบบในทุกอย่างมันเลยสนุกมากมันสนุกมากซึ่งพวกเราเนี่ยเล่นกันตั้งแต่ วันหนึ่งก็อย่างน้อยๆก็5ชั่วโมงอะฮะทุกวันหลายปีจนสุดท้ายเนี่ยไอ้พวกเนี้ยการเล่นพวกเนี้ยมันทำให้ ผมเนี่ยเกือบเรียนไม่จบเหมือนกันสุดท้ายเพราะว่ามันชอบมากมันสนุกมากมันทำทุกอย่างถูกไหมฮะ มันกลายเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าถ้ามองกลับไปเนี่ยมันก็จะเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าไม่ดีเนาะเพราะว่าเราไปทำอะไรบางอย่างแบบมันไม่ได้แบบ มีสาระขนาดนั้นน่ะมันคือการสุดท้ายไม่ว่ามันจะเป็นเกมกลยุทธ์หรืออะไรก็ตามมันก็ยังเป็นเกมเล่นไพ่อยู่ดีถูกไหมฮะ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยพอเราเล่นไปเนี่ย เราก็พบว่าประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยไม่น่ามีประโยชน์แต่พอเวลาผ่านมาเชื่อไหมครับว่า ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากการเล่นอะไรพวกนั้นและกลายเป็นประสบการณ์ชีวิตไอ้การเล่นไพ่เนี่ยพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยผมกลับพบว่าเฮ้ยพอผมใช้ชีวิต10ปีหลังจากนั้นมาเนี่ยผมเรียนจบมาประมาณ17ปีแล้วถูกไหมครับผมใช้ชีวิตมาอีก15ปีหลังจากเรียนจบมาเนี่ยผมกลับพบว่าประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันสั่งสอนอะไรผมได้เยอะเลยสั่งสอนอะไรได้บ้างครับสั่งสอนได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยพอเรามองชีวิตเราเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยมันก็เหมือนเราเกิดมาพร้อมไพ่บนมือนะ คือบางคนเกิดมาบ้านรวย บางคนเกิดมาสุขภาพดี บางคนเกิดมาเป็นคนอเมริกัน บางคนเกิดมาเป็นคนยุโรป บางคนเกิดมาเป็นคนไทย บางคนเกิดมา มี32ครบ มีแขนขาครบ บางคนโชคร้ายมีแขนขาไม่ครบ บางคนผิวขาว บางคนผิวไม่ขาว บางคนหน้าตาสวย บางคนหน้าตาหล่อ บางคนหน้าตาเฉยๆ คือบางคนเกิดมาพร้อมไหวพริบที่ดี บางคนเกิดมาพร้อมครอบครัวที่ดี บางคนเกิดมาพร้อม logic ตรรกะที่ดี บางคนเกิดมาพร้อม พรสวรรค์ในการร้องเพลง บางคนเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ในการทำศิลปะ บางคนเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ในการที่จะทำให้คนรัก ซึ่งทุกคนเนี่ยครับเกิดมาพร้อมกับไพ่ในมือที่แตกต่างกัน พอเกิดมือมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเกมจับหมูที่ผมเล่นเลย ทุกคนมีไพ่ใบมือที่แตกต่างกัน และสิ่งที่มันเหมือนกันอะไรนะครับ นี่คือไพ่ชีวิตครับ และไพ่ชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับเกมที่เราเล่น ซึ่ง สิ่งที่ผมเรียนรู้มาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ 4-5 อย่างด้วยกันฮะ อย่างแรกเลยก็คือ ถ้าไพ่ไม่ดีอ่ะเอาแต่นั่งโวยวายเนี่ย เท่ากับเราแพ้ไปแล้ว คือเราต้องยอมรับนะครับว่าทุกคนเนี่ยถือไพ่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกตาเราต้องมีบางตาที่ไพ่ดี บางตาที่เราไพ่ไม่ดี ไพ่บางใบเราต้องแย่ ไพ่บางใบเราต้องดีถูกไหมฮะ หรือ เพราะคนบนโลกนี้มีเป็น 7,000 ล้านคนนะฮะ 7,000 ล้านคนทุกคนก็มีไพ่ที่ตัวเองถูกแจกออกมา ไพ่ชีวิตของเราเนี่ย ซึ่งมันก็ต้องไม่เหมือนกัน แน่นอนว่าไพ่เราคงจะไม่ได้ดีไปทุกเรื่อง และไพ่เราคงไม่ดีที่สุดในโลก เป็นไปไม่ได้นะครับที่ไพ่เราจะดีที่สุดในโลก คือ ขนาดแบบว่าเดวิดเบคแฮมที่เขารวยมากเขายังไม่ได้รวยที่สุดในโลกเลยถูกไหมฮะ นั่นหมายความว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราจะมีไพ่ที่ดีและไม่ดีอยู่เสมอ แต่ปัญหาก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่เราไม่ดีแล้วเรานั่งโวยวายเรานั่งบ่นทอเรานั่งแบบว่าโอ๊ยทำไมไพ่กูแย่จังไม่ทำไม่เล่นมันแล้ว หรือว่าตานี้โยนดีกว่ายอมแพ้ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราไพ่ไม่ดี แล้วเราเอาแต่นั่งโวยวายแทนที่จะมองหาว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างเนี่ย เมื่อนั้นเราจะแพ้จริงๆ เราจะคิดว่าเราจะแพ้แล้วมันจะเป็นความจริง สิ่งที่เราคิดมันจะเป็นความจริงเสมอเมื่อเรายอมแพ้ เมื่อไพ่เราไม่ดี เราคิดว่าเรายอมแพ้แล้วเราก็จะแพ้จริงๆ แล้วเราคิดว่าเห็นไหมกูแพ้แล้ว เพราะว่าไพ่กูไม่ดีไง แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับ คุณอาจจะไม่ได้แพ้เพราะไพ่คุณไม่ดี มันอาจจะแพ้เพราะว่าคุณยอมแพ้ไปแต่แรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่เราไม่ดีเนี่ย สิ่งที่เราควรทำตอนแรก เราควรจะสงบจิตใจก่อนมองหาว่าเราทำอะไรได้บ้าง แทนที่จะมาบ่นว่าไพ่เราไม่ดี เพราะการที่บ่นว่าไพ่ไม่ดี มันคือการยอมแพ้ไปแล้วนะ นี่คือสิ่งที่ผมเรียนรู้มาอย่างแรก อย่างที่สองครับ ต่อให้ไพ่เราไม่ดีเนี่ย ถ้าเราวางแผน ดีๆเราพลิกเกมออกมาได้ เราแผน ความตั้งใจดีๆ ทุ่มเทดีๆ รอโอกาส อย่างมั่นคง เงียบเชียบ พัฒนาตัวเอง มองหาโอกาส มองหาช่องทาง วางแผนดีๆเนี่ย ต่อให้ไพ่ไม่ดี เรายังกลับมาได้ มันก็เหมือนชีวิตคนเรานี่แหละครับ ถ้าเรามีบางสถานการณ์ที่ไพ่เราไม่ดี เราอาจจะเกิดมาแบบไม่ได้บ้านรวยมากนัก เราไม่ได้แบบเรียนจบสูงมากนัก เราไม่ได้แบบมีเพื่อนเยอะมากนัก แต่ถ้าเกิดเราวางแผนดีๆ ทำมันอย่างตั้งใจ ทำมันอย่างจิตใจที่ดี ทำมันอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายเนี่ยเราก็ชนะได้นะ ไม่ใช่หมายความว่าคนที่ไพ่ดีจะเป็นคนที่ชนะเสมอไป นั่นคืออย่างที่2ที่ผมเรียนรู้ อย่างที่3ที่ผมเรียนรู้เนี่ย ถ้าให้ไพ่ไม่ดี เราวางแผนหาพันธมิตรที่ดี เราก็ชนะได้ หลายๆครั้งเนี่ยโลกเรามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะฮะ เราไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับ ที่ต้องทำทุกอย่างคนเดียว เรามีเพื่อน เรามีครอบครัว เรามีอาจารย์ เรามีคนที่เรารัก เรามีคนที่รักเรา เรามีอะไรหลายอย่างมากมาย ทำไมล่ะครับ ทำไมเราต้องถึงต้องทำทุกอย่างคนเดียว นั่นหมายความว่าในความเป็นจริงแล้ว บางครั้งเนี่ยไพ่ไม่ดีเนี่ย เราก็สามารถชนะได้นะ ถ้าเรามีพันธมิตรที่ดี หรือร่วมมือกับเพื่อนที่ดี ใช่ อย่างถัดมาที่ผมเรียนรู้ครับ ไพ่ที่ดีมันทำให้เราชนะง่ายขึ้นก็จริง แต่ถ้าเราประมาทสุดท้ายเราก็แพ้ได้ นี่คือเรื่องจริงของการเล่นเกมจับหมูที่ผมเล่นเลย แล้วก็เป็นเรื่องจริงของชีวิตด้วย ว่าถ้าเกิดเราไพ่ดี แต่เราไม่วางแผนให้ดี แล้วเราประมาท เราไม่หาพันธมิตรที่ดี สุดท้ายเราจะแพ้อยู่ดี และที่น่าตกใจก็คือ เวลาคนทั่วไปจะคิดว่ายิ่งไพ่ดีมันก็คนยิ่งชนะเยอะ แต่จากสถิติเชื่อไหมครับว่า คนที่ไพ่ดีเนี่ย แพ้ชนะพอๆกับคนที่ไพ่ไม่ดีเลย มันไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนที่ไพ่ดีบางครั้งจะประมาท บางครั้งจะไม่วางแผน บางครั้งจะแบบแทนที่จะแบบเก็บอาการก็ออกอาการว่าไพ่ดีสุดท้ายโดนเพื่อนลุมแทน ถูกไหม ซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่อยากบอกว่าไพ่ดีมันชนะง่ายขึ้นก็จริง แต่สุดท้ายถ้าคุณประมาท ถ้าคุณไม่วางแผน ถ้าคุณไม่ตั้งใจ คุณก็แพ้อยู่ดีนะฮะ โดยสรุปจากตรงนี้คืออะไรครับ มันคือสิ่งที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้กับคลิปนี้ได้ฟังนะครับว่า เฮ้ย จริงๆเนี่ย เกมทุกอย่างที่เราทำอยู่ หรือว่าชีวิตเราเนี่ย มันก็เหมือนกับเกมชีวิตนะ เกมชีวิตของเรา มันก็เหมือนกับมีไพ่แหละครับ ถ้าเกิดคุณรอให้วันที่คุณมีแต่ไพ่ที่ดีแล้วคุณเล่นเนี่ย คุณอาจจะต้องรอไปตลอดนะฮะ เพราะอย่าลืมว่าคนบนโลกนี้มี 7,000 ล้านคน เรามองว่าเราจะหาคนที่มีไพ่ที่ดีกว่าเราได้ตลอด แล้วถ้าเกิดเราไปมองว่า เฮ้ย คนนั้นมีไพ่ดีกว่าเรา เราไม่แข่งกับเขาแล้ว เราไม่เล่นแล้ว เรายอมแพ้ เราไม่เล่น เรายอมแพ้เนี่ย สุดท้ายเนี่ย วันที่เรามีไพ่ดีมันจะไม่เกิดขึ้นจริงเหรอฮะ วันที่เรามีไพ่ดีหรือวันที่เราชนะเนี่ยไพ่จะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับคนที่เล่น นั่นก็หมายความว่าอะไรครับไพ่ที่ดีหรือไม่ดีมันไม่ใช่ว่าไพ่สร้างขึ้นมา เรานี่ต้องสร้างขึ้นมาไพ่ชีวิตเราจะดีหรือไม่ดีตัวเรานี่ครับต้องสร้างขึ้นมา แล้วเราต้องจำไว้เสมอนะครับว่าใช่ครับเราต้องยอมรับว่าโลกนี้คนเกิดมาไม่เท่ากันหรอกครับใครจะบอกว่าโลกนี้คนเกิดมาเหมือนกันหมด อันนั้นก็อาจจะ extreme นิดหนึ่งซึ่งผมไม่ได้เชื่ออย่างนั้น ทุกคนเกิดมามีไพ่ที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะมีไพ่ที่แย่กว่าคนนู้นคนนี้มากมาย แต่โดยสรุปแล้วก็คือ ถ้าเรามีไพ่ดีและเราประมาทเราก็แพ้ คนที่มีไพ่ไม่ดี ถ้าเราวางแผนเราร่วมมืออย่างดี เราตั้งใจเรามุ่งมั่นจะทำให้ชีวิตดีขึ้นเราก็ชนะ นี่แหละครับคือสิ่งที่อยากจะบอกว่า เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังรู้สึกท้อแท้อยู่ เชื่อผมเถอะครับว่าถ้าเกิดคุณตั้งใจมุ่งมั่นอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ยไพ่ชีวิตของคุณมาอยู่ในมือคุณนี่แหละครับ ไม่ได้อยู่มือคนอื่น วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ ใครชอบคลิปแนวนี้อีกก็ฝากติดตาม Salaryman ติดปีกตอนนี้ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปอื่นๆจากช่องเราก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้มีคอมเมนต์อะไรเอามาแชร์ได้กันเลย สวัสดีครับ